สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับรถ ซูซูกิ สเมช จูเนียร์ นะครับน้ำมันเครื่องเราได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ นี่เลย ไส้กรองน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยตรงที่เป็น วงกลมๆตรงนี้นะครับตรงนี้ของรถ ซูซูกิ สเมช เนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือของตัวรถนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ มีน็อตแค่สามตัวนะครับน็อตเบอร์แปดสามตัวถอดออกมาแล้วก็เอาของเก่าออกแล้วก็ใส่ของใหม่ไปได้เลยนะครับ ทีนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่เคยรู้นะครับว่ารถ ซูซูกิ สเมช เนี่ยมีไส้กรองอยู่ตรงนี้นะครับบางคนก็คือใช้มาเป็นสิบปีก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับวันนี้เรารู้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปลี่ยนกันเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยน น้ำไส้กรองให้เราทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องออกไปก่อนน็อตตัวถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย มันมีเพื่อนๆถามว่ามันมีทั้งมันมีน็อตเบอร์สิบสี่สองตัวจะขันตัวไหนนะครับน็อตเบอร์สิบสี่เนี่ยมันมีทั้งสองตัวจริงๆนะครับคือตัวหน้ากับตัวหลังนะครับมันมีตัวหน้ากับตัวหลังให้เรา น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องมันจะอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังตรงที่ติดกับที่พักเท้านะครับตัวที่ติดกับที่พักเท้าตัวนี้มันจะเป็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยเราคลายตัวนี้ออกแล้วก็เปิดน้ำมันเครื่องออกมานะครับแล้วเราก็ปิดนะครับปิดให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ เปลี่ยนไส้กรองกันนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนไส้กรองกันนะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหาที่ซื้อไม่ได้บริเวณแถวบ้านเรามันไม่มีขายเราก็สามารถสั่งซื้อในแอปได้นะครับ ในแอป โทรศัพท์เนี่ยมีเยอะนะครับขายนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับเราสามารถซื้อในแอปมาแล้วก็ตุนไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปลี่ยนกันเลยนะครับอันนี้ผมถ่ายน้ำมันเครื่องออกไปแล้วนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะถ่ายคันตัวนี้ออกนะครับ ผมจะใช้บล็อกเบอร์แปดนะครับคลายออก มีน็อตแค่สามตัวนะครับเพื่อน ถ้าไม่มีบล็อกเบอร์แปดก็ใช้ ประแจ ประแจขันก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วน้ำมันก็จะไหลออกมานะครับ น้ำมันส่วนที่มันอยู่ใน บริเวณไส้กรองมันก็จะไหลออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดตัวนี้ออกมาเลยนะครับน็อต น็อตมีแค่สามตัวเองนะครับ ถ้าเอ่อเรายังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ เราก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ของบางคันเนี่ยก็คือ อยู่มาเป็นสิบปีอาจจะยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าไม่รู้นะครับว่ามันมีไส้กรองน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติเราถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือถ่ายเฉพาะน้ำมันเครื่องอย่างเดียวก็อาจจะยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรา รู้แล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนอย่างน้อยสัก อย่างน้อยๆก็ปีละครั้งก็ยังดีนะครับ ปีละครั้งก็ยังดี หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนบ่อยๆก็ได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ บ่อยๆนะครับ แบบต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คือ ถ่ายน้ำมันเครื่องสักสองครั้งแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับ แต่ว่าเราควรจะเปลี่ยนอย่างต่อเนื่องนะครับ ดูสิครับ อันนี้คือ มันจะเป็นไส้กรองแบบกระดาษนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับ ก็ถอดออกมาง่ายๆนะครับ ตัวนี้สวมไว้เฉยๆนะครับ แต่ว่า ตรงนี้มันจะมีรู ตรงนี้มันจะมีรูระบายนะครับ เนี่ย มันจะมีรูระบายอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูระบายแรงดันนะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีที่ไส้กรองเราตัน ไส้กรองเราตันปุ๊บ น้ำมันมันผ่านไปในช่องของ ไส้กรองไม่ได้ มันก็จะผ่านเข้าไปตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะผ่านเข้าตรงนี้ แรงแรงอัดของน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะดันให้ วาล์วตัวนี้เปิดนะครับ มันก็จะบายพาสนะครับบายพาสเอาน้ำมัน ผ่านตรงช่องนี้ได้นะครับ ผ่านตรงช่องนี้ได้ นะครับ แต่ว่าเพราะสิ่งสกปรกเนี่ยมันก็จะไม่ได้กรองแล้วนะครับ มันก็จะไม่ได้กรองแล้ว มันจะผ่านตรงนี้โดยตรงเลย วิ่งเข้าไปในเครื่องได้เลยนะครับ เราก็ควรจะทำการเปลี่ยนอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้า เอ่ออย่างน้อยๆสัก ปีละครั้งก็ยังดีนะครับ ดีกว่าไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ แต่ของผมนี่ก็คือว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสองครั้ง ผมก็จะเปลี่ยนไส้กรองครั้งหนึ่งนะครับ ของใหม่นะครับ อันนี้ของใหม่ ของใหม่นี่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในถุงนี่เลยนะครับ นี่เลย นี่นะครับ ของใหม่นะครับ เวลาที่เราใส่แล้วก็เอาด้านที่เป็นรูนะครับ เอาด้านที่เป็นรูสวมเข้าไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะเทน้ำมันออกให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตะแคงรถเอาน้ำมันออกให้หมด ตะแคงรถนะครับ น้ำมันเก่าเนี่ยมันจะเหนียวๆหน่อยนะครับ น้ำมันเก่า ดำปิดปีนะครับ รถซูซูกิเนี่ย มันจะมีไส้กรองอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เรา ขี่เนี่ยต้องระวังนะครับ ระวัง ตรงเนี้ยมันจะไปชนกับตอไม้หรือว่ามันจะไปเกยกับพวกดินนะครับ ตรงเนี้ยระวังมันจะ ไปชนกับตอไม้นะครับ มันจะแตกได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันยื่นออกมานิดนึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าเช็ดนะครับ เช็ดให้สะอาดนะครับ ดูให้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ข้างในมันมีอะไรนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับ มันเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับใส่ ไส้กรองเฉยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ของใหม่ไปเลยนะครับ ใส่ของใหม่ไปเลยนะครับ สวมเข้าไปเฉยๆนะครับ สวมให้ตรงรูนะครับ นี่เลย แค่นี้เองนะครับ สวมเสร็จแล้ว ส่วนฝาปิด ฝาปิดเนี่ยมันจะมีโอลิงนะครับ มันจะมีโอลิงกันน้ำมัน กันน้ำมันรั่วอยู่แล้วนะครับ มันจะมีโอลิงอยู่ตรงนี้นะครับ โอลิงตัวนี้มันจะเป็นตัวป้องกันน้ำมันไม่ให้น้ำมันรั่วแล้วครับ แล้วก็มันจะมีสปริง สปริงดันไว้นะครับ ดันตัวนี้ไว้ให้มันให้มันแน่นนะครับ มันก็จะ ไม่หลุดออกมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปเลย เมื่อกี้ผมเห็นมีลูกศรนะครับ ลูกศรตัวนี้มันจะชี้ลงนะครับ ลูกศรชี้ลง มันจะมีลูกศร ชี้ลงนะครับ แล้วก็จะใส่เข้าไปเลย ตัวนี้เปลี่ยนไม่ยากเลยนะครับเพื่อน ขอแค่เรามีนะครับ มีไส้กรองก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถามว่าถ้าเปลี่ยนไส้กรองแล้วเราต้องเติมน้ำมันเยอะ ขึ้นไหมนะครับ ก็อย่าเติมเป็น เก้าร้อยซีซี ก็ได้นะครับ เพิ่มมาอีกสัก หนึ่งร้อยซีซี เพื่อว่าจะให้มันอยู่ในตรงไส้กรองก็ได้นะครับ ก็ ไม่มีปัญหานะครับ ของผมนี่จะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสองครั้งแล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะครับไส้กรองครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่สะดวกเราก็จะเปลี่ยนปีละครั้งก็ได้นะครับ ขอให้มันได้เปลี่ยน บางคนนี่คือไม่รู้เลยนะครับ ก็คืออาจจะไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนะครับ ใช้มาเป็นสิบปีไม่เคยเปลี่ยนก็มีนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ ขันแค่ตึงๆมือนะครับ เพราะว่ามันมีลูกยาง เป็นซีลอยู่แล้วนะครับ เอาละเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันเครื่องกันเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนไส้กรองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับ หลังจากที่เรา เปลี่ยนไส้กรองเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมใส่น้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ถ้าเราลืมใส่น้ำมันเครื่องเนี่ยเครื่องพังนะครับ ถ่ายเสร็จแล้วก็ลืมเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็จะใส่กรวยใช้กรวยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับผมก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับอันนี้จะเซต สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ของเชล น้ำมันเครื่องนี่เพื่อนๆจะใช้ ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับตามสะดวกเลยนะครับ คราวที่แล้วผม เอ่อ ของ รู้สึกผมจำไม่ได้นะครับน่าจะประมาณปีที่แล้วมั้งครับผมได้เปลี่ยนไส้กรองไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับใช้มาเป็นสิบปี ก่อนหน้านี้คือไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่ามีไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ซื้อมาเป็นสิบปียี่สิบตอนนี้ก็ครบยี่สิบกว่าปีแล้วก็คือ ก่อนหน้านี้เป็นสิบปีนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนตัวนี้นะครับเพิ่งจะมาเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้เลย ว่ามันมีไส้กรองด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องอย่างเดียว วันนี้เราก็เปลี่ยนไส้กรองเสร็จแล้วแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้ของ ซูซูกิมันดีอย่างคือว่ามันมี มันมีให้บอกนะครับว่า เราเติมไป ต้องการน้ำมันเครื่องเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าให้เติมที่แปดร้อยซีซีนะครับหรือว่าแปดร้อยมิลลิลิตรนะครับ ก็เท่ากับอันนี้หนึ่งขวดพอดีนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะทำมาให้สำหรับเติมหมดเลยนะครับอันนี้คือแปดร้อยมิลลิลิตรนะครับหรือว่าแปดร้อยซีซีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ